ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานประกรรมฐานแล้วต่อตอนนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญประกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เป็นวันสรุปของพระสกิธาคามีความจริงเยะว่าสรุปทงพระโสดาบันในสกิธาคามีก็ได้เมื่อถ้าพูดกตามส่วนแล้วผมก็ไม่น่าจะพูดยาวมาถึงเพียงนี้น่าจะพูดเพียงสั้นๆก็สามารถจะปฏิบัติกันได้แต่ถ้าว่าที่ต้องพูดยาวก็เผื่อไว้ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือบาร,รมีเป็นอคติตนญยูก็คงจะลำคาญถ้าพูดกันเยินยา่าเยินเยอะนานเกินไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจวิเป็นวิปจิตันยูอย่างนี้ก็เห็นว่าจะพอรับฟังได้เพราะต้องการความคําอธิบายสำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นเนยยะ จะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อยเพราะว่าเนยยะนี่ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้จะได้ก็แต่เพียงว่าเข้าถึงไตรสรณาคมก็ยังดีสำหรับท่านที่เป็นปะทะประมะจะลำคานมากเพราะาบุคคลประเภทนี้ตายแล้วต้องลงนรกทางที่จะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นนิพพานไม่ได้ เพราะว่ามีนิสัยมาจากสัตว์วนาบายภูมนีคนนี้พระพุทธเจ้าแบ่งเอาเป็นสีพวกที่ท่านแบ่งนั้นไม่ได้แบ่งเองแบ่งด้วยอนาจสัพพัญญูวิสัยคือรู้เองว่าอุคติตัญยูมีบาร,รมีมากคือปัญญาดีพูดแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจนิปติตัญยูต้องอธิบายแต่พูดย่อไม่เข้าใจ เนยยะจะสอนแบบไหนก็ตามจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จะได้ได้แค่ไตสรสนาคมสำหรับประทับประมะนีโอตากระโทโหกขะ,ะสอนยังไงก็ดีไม่ได้ <c oughs> <c oughs> ก็ว่ามีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเป็นคนฉลาดนั่นก็คือความโง่บัดซบที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย สำหรับต่อแต่นี้ไปไอกขอเตือนท่านไว้สักนิดหนึง่งสิ่งที่เตือนนี่มีความสำคัญนั่นก็คือการที่อกก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าแกต้องมีกำลังฌานเป็นปกติคำว่าฌาน้องเคยพูดมาแล้วก็คือชินชินต่อรมที่เราต้องการจะละ ชินกับรมที่เราต้องการตัดให้ใจไม่จับอยู่อย่างนั้นจนชินโดยเฉพาะอย่างยิ่งชินอยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานเพราะว่าเวลานี้เราพูดกันถึงหมดอนาปาชินออยู่ในนนาปาปุสติกรรมฐานท่านจะปฏิบัติกรมมฐานหมดใดก็ตามถ้ากำลังใจของท่านไม่ชินอนาปานุสติกรรมฐาน ผมก็ขอบอกได้ว่าโอกาสที่ท่านจะทรงชานไม่แต่ชานโลกีมันก็ไม่มีอารมณ์ใดที่เป็นอกนุศลแย้มเข้ามายุ่งกับใจใจรักษาอยู่เฉพาะอารมณ์ของลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติถ้าภาวนานด้วยกองไหนล่ะ เราชอบพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้พุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติแล้วก็ใช้อารมณ์พิจรารณาตามอารมณ์ที่เราต้องการตัดการทรงอารณปานุสติก็ดีพุทธานุสติกรมกรมฐานก็ดีเป็นการทรงาอารมณ์ใจให้มีกำลังที่เรียกว่าชันเพื่อหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้จิตของเราว่างจากความดี เมื่อจิตมันไม่ว่างจากความดีความชั่วมันก็เข้าไม่ได้ที่ใจของเรายังชั่วก็เพราะว่าจิตไม่เปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามายุ่งกับใจเรื่องของชาวบ,บ้านอื่นใดอย่าไปยุ่งทั้งวันทั้งคืนจงยุ่งอยู่แต่อารมใจของเราโดยเฉพาะนิสสมะนิสสมะกรนังเสยโย พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าจงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำและจึงพูดจะทำคนดีจะพูดคนดีใคร่ครวญเสียก่อนว่าควรหรือไม่ควรอันนี้ในสำนักของเรายังมีอยู่ที่ประเภทปากไม่มีโหโรี่ยังมีเขาได้โปรดยับยั้งช่างใจเสียรู้สึกตัวว่าเวลานี้เราเป็นสมณะ คำว่าสมณะแปลว่าผู้มีความชั่วลอยทิ้งไปแล้วหรือว่าแปลว่าเป็นผู้สงบคือสงบจากความชั่วไอ้ปากชั่วทําชั่วคิดชั่วนั้นเลิกกันอยู่ในความสงบสงัด <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันท้งสรุปวันนี้จะพูดถึงโมหะของสกิทาคามี ถ้าตัดทั้งเข้าถึงโมหาะสิธาคามีก็เป็นพระสิธาคามีผลแต่ว่าจะเป็นผลหรือไม่เป็นผลนั่นผมก็ไม่ทราบแต่ผมคิดจริงๆตามความรู้สึกของผมว่าขั้นพระสนดาสิธาคานี้ไม่มีอะไรยากสำหรับคนเอาจริงคนเอาจริงนี้ไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องใช้การเวลาเลยเลยเพราะว่าถ้าเรารักษาศีล227สี22ส่ขาบดเคาบทนอันนี้มันหนักพออยู่แล้วเราแบกกำลังใจของเราขอดน้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราฟังกันมาทุกวันเฉพาะธรรมะและระเบียบปีนป่นัยนั่นการที่ให้ฟังในใกล้ฟังเพื่อทำกำลังใจให้เป็นพระอ,อริยเจ้า แต่ถ้าว่าพอเปิดเสียงธรรมะก็ดีเปิดเสียงสมาทานก็ดีเราก็าใจไปจดจ่ออยู่อย่างอื่นนั่นเป็นความเลวของเราไม่ใช่ไม่ใช่ความเลวของระศาสนาเป็นว่าต่อที่นี้ไปฟังกันฟังแล้วก็คิดโมหแะแปลว่าความหลง <c oughs> แต่ว่าผมขอแปลว่าโมหะแปลว่าความงโง่ใครเขาจะว่าผมแปลผิดก็ช่างถ้าคนไม่งโง่มันจะหลงไปได้ยังไงคนที่เขาเฉลหลาดเนี่ยเขาต้องพิจารณาแม้แต่ทางเดินเราเคยเดินมาจากทางไหนเลี้ยวทางไหนเขาต้องสังเกตไวอันนี้สําหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานอารมณ์ใดที่มันเป็นความชั่วเรารู้อยู่แล้ว อารมณ์ใดที่มันเป็นความดีเรารู้อยู่แล้วถ้าเรายังหลงทำความชั่วอยู่แล้วก็ตอบว่าผมไม่รู้เลยการกระทำอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าผิดนั่นมันชั่วอย่างสาหัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังคำสอนก็ทุกวันแล้วยังชั่วอยู่อีกและจะมีคำว่าดีตรงไหนนี่คนที่มีโมหะที่มันแปลว่าโง่ก็เพราะตัวนี้แหละ มันโง่มันเจียงหลงถ้าไม่โง่ไม่หลงโมหะไม่ต้องอธิบายกันมากถอยหลังกลับไปเลยเป็นปฏิโลมเราเก้าวเข้ามาในความเป็นพระอรียเจ้าสำหรับพระสีธาคาม,มีมีอะไรหนึ่งมันเท่าความรักในระหว่างเพศสองมันเท่าความโลภในรักทรัพย์สิน <c oughs> สาวสามมันเท่าความโกรธความพยาบามบัดสี่มันเท่าความหลงที่สําหรับนักปราชญ์เขาเห็หาจะอาจจะหาว่าไอ้ผมนี่มันก็ยิงโง่ได้ยำหมาเพราะไอ้ความรักกับความโลภมันเป็นตัวเดียวกันแต่ที่ผมแยกก็แยกกันความเข้าใจผิดของพวกท่านเราก็มานั่งคิดทำให้โมมันชินสิ จับอนาปรานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสิติกรรมฐานให้ใจมันสบายเราทํากันนี่ทําเพื่อใจสบายแต่ว่าทั้งสองอย่างนั่นจับเฉยๆเป็นใจสบายในด้านของสมถะภาวนาตอนนี้เราเอามาสมบายกันในด้านวิปัสสนาภาวนาด้วย เพราะว่าสบายในขั้นสมถะภาวนามาสบายเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวมันก็เลิกสบายมาสบายกันในขั้นมิปัสนาภาวนาเราไปนั่งไล่เบยนิดหนึง่งว่าพระโสดากักศีทาคานี่พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างไงมีอารมณ์ใจเป็นอะไรบ้างท่านบอกว่าพระโสดากักศีทาคามีเป็นผู้ทรงอธิสิน คือมีศีลมั่นคงมีสมาธิพอสมควไม่หนักแล้วก็มีวิปัสสนาญาณเอาขอโทษมีปัญญาเล็กน้อยจำใไม่ดีนะมีความมั่นคงในศีลมีสมาธิพอสมควรใช่ไหมมีปัญญาเล็กน้อยนี่ยังไม่มาก ถ้าผมจะพูดเสียงนิดหนึ่งถ้าอย่าหาว่าฟุ้งก็ตามใจผมขอพูดว่าท้านักบวชที่เป็นสมณะจริงๆพระโสนดากับสีทากอนาคาอารมณ์สมัยกาเนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์เด็กเล่นทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราบวชถือว่าเป็นบาสุกบาสิกาเรามุ่งมั่นอยู่ในศีลแล้ว ถ้าเรามีศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐานจนทั้งเป็นอารมณ์ฌานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความนิยมนิพพานเป็นปัจจัยวิธีไปเท่านี้ก็หมดเรื่องไม่เห็นมีอะไรเอ้ตัวรักในเพศตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันจะมายัางไงมันมาไม่ได้ เพราะใจเรามีความมั่นคงในรมของสมาธิในพุทธานุสติในศีลานุสติในมรณา,านุสติในอุปสมานุสติแล้วตัวความชั่วมันจะไหลเข้ามาถึงใจได้ยังไงมาคุยกันต่อไปสักนิดหนึ่งโมหะาตตา้ความหลงหลงตรงไหนหลงคิดว่าเราจะไม่แก่ หลงคิดว่าเราจะไม่ป่วยหลงคิดว่าเราจะไม่ตายเอาตรงนี้กันก่อนท่านี้เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องป่วยเราจะต้องตายเราจะต้องพลพศพลาดเจ้าของรักของชอบใจคิดว้างหรือเปล่าสังเกตโดยดีนะครับ ถ้าคนที่เขาคิดอย่างนี้แล้วก็คนนั้นเขาทาแต่ความดีเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งกับกิการคนอื่นใครจะดีจะชั่วช่างเขาเขาจะคุมเฉพาะกําลังใจของเขาโดยเฉพาะว่าเขาลืมส่วนนี้แล้วหรือยังตอนนี้ถ้าเขาไม่ลืมเขาไม่ลืมเขาก็าหันไปคว้าความดี ว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสน็อก็ดีสัมพัยก็ดีทัางหลายเหล่านี้มันเป็นของดีและของชั่วก็ต้องตอบได้ว่ามันเป็นของชั่วการแต่งงานของคนทุกคนเป็นผู้สแสวงหาความทุกข์ทุกที่มันจะพึงได้มา ที่แรกอยากแต่งงานก็ทุกเกลงว่าคนที่เรารักเขาจะไม่รักเราไอ้ตัวเกลิงตัวนี้มันเป็นตัวทุกต่อมาเมื่อแต่งงานกันแล้วก็ทุกอีกเกลงว่าคนรักจะนอกใจเกลงว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้ต้องประกอบการงานมากขึ้นเ,เหน็ดเหนื่อยมากขึ้นนั่นก็ทุก ต่อมาถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาเรื่องความสบายมันเกิดจะมีลูกตรงไหนกินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายการเลี้ยงลูกมันง่ายนะคือต้องแบกภาระหนักนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์นี่การต้องการครองคู่ <c oughs> จะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนฉลาด มีคนโง่เท่านั้นที่ต้องการเป็นคนมีเขามีคู่ครองเพราะว่าทุกที่มันมีอยู่ชาวบ้านเขาทุกข์ให้เห็นทำไมเราจะไม่คิดไอตัวไม่คิดจะมันตัวโง่เราก็คิดตัดตัวความปรารถนาในรูปเสียงที่เราจตะสัมผัสว่ามันเป็นของไม่จีรังอย่างยืนเท่านี้เอง เอาเปัญญาไปพิจารณาหาความเป็นจริงให้มันบรรเทาความรักในเพศผมยังไม่ถือว่าตัดแต่ทั้งหมดมันตัดไม่มากตัดเบาๆเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ครองเป็นภัยรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นภัยใหญ่สำหรับเรา เป็นปัจจัยของความทุกข์ผมจะไม่อธิบายเลยให้มากตอนนี้มันเป็นตอนสรุปถ้าจิตคิดได้อย่างนี้สนแสดงว่าฉันเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดนะผมไม่ถือว่าฉลาดเต็มร้อยเปอร์เซ็นเริ่มฉลาดมาถึงตอนความโลภความโลภโมโทสันในทรัพย์สินอยากจะถามจริงๆเถอะ เคยเห็นคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาแบกอะไรไปได้บ้างโลกกระทำแปลประก,การนี่ควรจะบรรเทาเพาตั้งใจตัดเส้นเลยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียวตั้งใจตัดแต่แรงมันไม่มากตัดไม่หมดมันก็ขาดไปบ้างมันเหลืออยู่บ้างเหลือเบาๆตัดลงไปน้อยเบาน้อยตัดมากเบามากที่มันเบากันตรงไหน ก็เบากรณีตรงที่เราตัดได้โลภะความโลภจะเกยจะกายจกนเกือบตายตายแล้วแบกอ,อะไรไปไม่ได้ความมีลาบเกิดขึ้นลาบมาเท่าไรเราก็แก่ลงไปทุกวันมีลาบลาบมาเท่าไรมีทรัพย์มาเท่าไรแล้วก็เจ็บปวดกับเขาเป็นเรามีความร่ำรวยเท่าไรเราก็ตายเป็น เรามีความร่ำรวยท่ไไรแล้วก็พ,ดพลดผ้าจากของรักของชอบใจเป็นมันดีตรงไหนความรวยมันต้องมีสำหรับคารวะเราไม่ถือถือว่าใจโจอยาติดมันคิดถย่เพียงว่าเราหามันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปถ้ามันหมดไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะหมดเพราะการจับใจใช้ซ้อยเองก็ดี หมดเพราะว่าโจนปล้นหมดเพราะไฟไหม้หมดว่ารลมพัดสลายตัวหมดเพราะน้ำท่วมถ้ามันหมดเพราะเหตุเกินวิสัยที่เราจะป้องกันได้เราก็ตามใจมันถือว่าหมดไปแล้วก็แล้วไปไม่ใช่มีสมบัติแล้วก็โยนทิ้งเพราะนั้นใช้ไม่ได้ไม่ง่จัดมีไว้ยังใช้อยู่แต่ว่ามีความรู้ว่าเรากับมันจะต้องจากกัน มันจากไปก่อนเราเราก็ไม่หนักใจเราจากไปก่อนมันเราก็ไม่หนักใจถือว่าผลผลิตของโลกเราแบกไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังแบกไปไม่ได้ใจมันก็สบายให้จิตมันชินอย่างนี้มาถึงได้ความโกรธความโกรธเพราะเราผูดเยินเยอะมันนเรื่องเมตตาเพราะันแล้วก็คกระสินสี ความจริงเราก็คิดกันแบบง่ายๆว่าคนที่เก่งเนี่ยตายหรือไม่ตายนักรบที่เก่งกล้ายอย่างสมเด็จพระเรนเรศวรมหาราชก็ดีพระเจ้าตากสินก็ดีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีสมเด็จพระจุลวังบวรก็ดีที่เรายังพอจะจําชื่อท่านได้เวลานี้ท่านนั้นหลายเหล่านั้นมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แม้แต่กระดูกเราก็เกือบจะหาไม่ได้นี่คนเก่งที่ฆ่าเขาตายได้ทั้งหมดแต่ตัวเองเขาตายเหมือนกันไม่สามารถจะทรงความเก่งไม่ได้แต่ว่าท่านนันหลายที่กล่าวมานั้นท่านเก่งในฐานะที่ว่าท่านสร้างความสุขให้กระปรงชนที่อยู่ภายในอำนาจที่ท่านปกครองเป็นความดีของท่าน แต่ว่าผมไม่ได้ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าให้จำไม,ม่ว่าจะเก่งสักเท่าไรก็ตายก็ตามเราก็ตายเะนั้นจช่นชี้ว่าคนเก่งตายที่เขาเก่งดีรับสาทรัพรบสาสินไม่น่าตำหนิทำไมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในบ้านในเมืองเขาพระเจ้าประเสณนาธิโกศลเมื่อศึกมาไชิดตพิพระนครพระเจ้าประเสณนาธิโกศลก็ไปรบข้าศึก เมื่อลบชนะกลับมาแล้วก็เข้ามาฟังเทศของพระเจ้าอันนั้นเรียกเขาเก่งดีตามวิธีการของโลกก็ต้องเก่งตามนั้นไม่ใช่มางอมืองอเท้านั่งนั่งอยู่ให้คำว่ากระทืบเล่นนะ่ยผมไม่เห็นด้วยตาผมเองนะ่เห็นจะไม่ไหวถ้ามีแรงในกระทืบผมเฉยๆไม่ได้หรอกเพราะว่าผมปฏิญาณตนมาแล้วเนี่ยผมเม่เกิดไม่คนกระทือบเล่น ถ้าตั้งแก่แบบนี้ก็คงสู้ใครไม่ได้เป็นอนันว่านี่เราพูดนินใจธรรมดาแต่ถ้าว่าเราจะมาน,นัง่งคิดโกรธคิดเกลียดชาวบ้านว่าเราก็จะเป็นศัตรูคนนั้นเราเป็นศัตรูคนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใจเราคิดไว้กลางกลางเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูข,ของใครคนเราคิดเราคิดประทุสร้ายเขาหรือไม่ประทุสร้ายเขาเขาก็ตาย ไอ้คนที่มันทําให้เราโกรธเ่ยมันเป็นเรื่องของคนโง่คนโง่เท่านั้นที่สร้างความไม่เป็นมิตรกับคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีศัตรูเราโกรธเขาเราก็มีแต่ความเร่าร้อนเราไม่โกรธซะเลยดีกว่าคนที่ไม่โกรธเลยนี่ถ้าใครคิดประทุษร้ายคนนั้นย่อมถึงความพินาศทุกราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนื่องในความอากตันโยไม่รู้คนคนแล้วก็เร็วหลอเกินจะเห็นอย่างพระเทวทัตเหาะเหินเดนอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญาอาศัยความโลภในความเป็นใหญ่ความโกรธในพระพุทธเจ้าที่ไม่มอบห้อยความเป็นใหญ่ให้สองตัวนี้ฆ่าคนชั่วในที่สุดพระเทวทัตก็หมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจ หมดความเคารพนับถือในบุคคลทั้งหลายและผลสุดท้ายปฏิวัติกรลงอเวจีไปเป็นนัว่าความโกรธมันเผาผลาญใจไม่มีความสุขเราจะไปโกรธมันทำไมใครเขาอยากจะโกรธก็เชิญให้โกรธตามสบายเขาโกรธเรามากเท่าไรเขาตายเร็วมากเท่านั้น ว่าถ้าโกรธมากเกากินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ตายไปเองคนโกรธไม่มีปัญญาอย่าลืมนะครับว่าคนมีความโกรธนะไร้ปัญญาไร้ความคิดไร้ความฉลาดเพราะน่าความโกรธมันเผาผลาญสมัยที่ผมเป็นนักเทศก่อนที่จะเป็นนักเทศยังเป็นนักเรียนอยู่ครูสอนนักสอนหนาว่าเวลาเทศนะอย่าไปโกรธเขานะ เขาเยาว่าหนักว่าหนายังไงก็ตามอย่าโกรธถ,ถ้าโกรธแล้วปัญญาที่จะตอบมันไม่มีนี่เป็นความจริงฉะนั้นเราเมือในเมื่อเรามาพิจารณาเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีเราจะโกรธทําไมยิ้มรับกับความชั่วที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้เราดีเขาว่าไม่ดีแล้วก็ยิ้มเราชั่วเขาชมเราเราดีเราก็ยิ้ม ยิ้มทำไมคือยิ้มเยอ่อเอ้ยโถยเจ้านี่มีอาการสามทิสองมีจิตใจเหมือนคนธรรมดาแ่งโง่บัดซบแบบนี้จะคบอะไรมันได้ทั้งคนที่ตำหนิเราก็ดีคนที่ชมเราก็ดีเราไม่ต้องการครบหาสมาคมเว้นแต่เพียงว่าถ้าเจอหน้ากันกะโดยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ แต่ในใจของเราจงตัดขาดจากคนนั้นคือไม่ยอมรับนะับถือบุคคลนั้นเ็ดขาดถ้ามันดีแล้วมันจะติเราทําไมมันดีแล้วมันจะชมเราทําไมถ้าเขาชมตามความเป็นจริงอันนี้ก็ยอมรับแต่ก็อย่าเหลิงเขาว่าดีแล้วจงอยาเหลิงถ้าเหลืองมาลายชัว่วมานั้นอันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเคยตรัส ว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นเด็กสมเด็จพระราชธุีเคยชมว่าเธอทําดีพอชมแล้วเธอวาชี้หน้าว่าอย่าเหลืองนะวันนี้เธอทําดีฉันชมเธอว่าดีต่อไปเธอหลงดีเหลืองเธอจะชั่วนี่พระองค์ทรงจัดว่าพระองค์จําไว้เสมอว่าคําว่าดีนี่พระองค์ไม่เคยคิดคิดไว้เสมอว่าตัวยังไม่ดีเสมอ ตรงกับที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอาตนาโจทยาตานะังจงกล่าวโทษโจ์ความผิดใจของเราไว้เสมออย่าไปชมตัวดีถ้าลงบุคคลใดก็ตามถ้าทาได้อย่างนี้โมหะก็ดีมันราคะหรือว่าโลภหรือว่าโทสะหรือว่าโมหะอิเลททั้งหมดมันก็หนีเราไปหมดอาตนาโจทยาตานะังมีกิเลสไม่เหลือเวลาเลยนิดเดียวที่จะลืม จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระสีธาคามีท่านอย่าหลงตัวเองนะอารมณ์ของพระสีธาคามีหนึ่งความรู้สึกในระหว่างเพศมีน้อยเต็มทีคําว่ามีน้อยหมายความไหลานานๆจะมีความรู้สึกนึกรักใครมาสักนิดหนึ่งหรือแมว่าวัตถุแต่พอความรู้สึกมาแล้วมันก็สลายตัวไปใจเบาสบาย ระวังขั้นพระสิทธาคามีจะเพิ่งนึกว่าตัวเปาา็นอรหันสำหรับโลภะความโลภน็นสบายมากไอ้เรื่องที่จะต้องมาโลภโมโตสันหากินโดยตัว็นทางที่ไม่ถูกทำไม่มีสำหรับพระสิกธาคามีไม่แต่เกียรติกายไม่ยืเยอ่แยสซ้าไล้ลาบเสกการละเขาบอกคลใดไม่หาอาชีพที่ไม่สมควรเข้ามาไว้กับตัว สบายไม่มีจิตอยากจะสะสมมันไม่มีสมบายสบายโปรง่งถ้าจริงสีธาคามีเนี่ยพูดไปเฉยๆคล้ายๆพระอรหันนะคล้ายกันแต่ว่ายังมีเหลือติดนิดๆตอนนี้มาได้ความโกรธถ้าสีธาคามียังมีกระทบจิตโกรธแต่โกรธแล้วมันหลุดเร็วให้อภัยเออช่างมันเทอะมันผิดแล้วก็แล้วกันไป เว้นไว้แต่ทำงานผิดระเบียบวินัย้นผิดกฎข้อบังคับต้องลงโทษคือพระพุทธเจ้าท่านอย่างลงโทษสำหรับความหลงทะเยอทอยานไม่มีในรมใจพระสิทาคาม,มีคำว่าไม่มีหมายความดีกว่าบทุชนคือไม่หลงใหญ่มีหลงกันแต่หลงเล็กไอ้หลงเล็กเป็นยังไงหลงเคร่มก็ยัเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ลืมว่าร่างกายจะตายอรบ,บันดาท่านหลา่างไรมองดูเวลาให้มันหมดแล้วในขอรับตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามรวบรวมกําลังใจทบทวนคำสอนตั้งแต่ต้นจนกท่งถึงปัจจุบันที่ผมกำลังสอนอยู่ถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าคข้โนเป็นปกติอย่าให้อารมณ์ใจของท่านขาดจากอารมณ์อย่างนี้ ความเป็นพระสกิทาคามีจะมีข้าท่านอย่างไม่ยากตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัติยใาสายกว่าจะท่านหลายเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสอดดี